สวัสดีครับผมติวเตอร์กรภัทรครับผม
สวัสดีครับ ผมยิมปริญญากรครับผม
ไม่ได้เจอกันนานมากเลย
คิดถึงหรือเปล่า
หุยคิดถึงมาก
ถามกลับ
หาย
ถามใครถามใครถามเขา
ไม่อันนี้เจอกันบ่อยแล้ว
ใช่อันนี้เจอกันเกือบทุกวัน
ไปเที่ยวก็ไปเที่ยวด้วยกัน
ใช่
เราบอก
บอกเล่าเฉยๆ
บอกเฉยๆไม่ได้ขิง
แอบหายไปไหนมาแอบหายไปเที่ยวด้วยกันมาเหรอคะ
คือเรามีไปถ่าย vlog มาฝากแฟนๆด้วย แล้วก็มีทำกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวกับ่แฟนๆที่เซี่ยงไฮ้ด้วยก็
ใช
เออ พูดได้ไหม
ใช่ <laughs> ก็จริงๆอา
พูดมาแล้ว
tie-in แฟน fansign ไปเลยอะก็จริงๆเมื่อวานเราไปทำ vlog ที่ไปทำเหมือนเป็น special gift ให้แฟนๆ lucky fan ครับผมที่เราจะไป fansign ที่เซี่ยงไฮ้ครับ
ซึ่งเดี๋ยวเดือนหน้าเราจะไปใช่ไหมคะ
ใช
ใช่ครับงานก็จะจัดวันที่7ธันวาคมที่เซี่ยงไฮ้ครับผมก็สามารถไปได้นะครับ
่ ใช่
ครับผมแล้วก็นอกจากเซี่ยงไฮ้แล้วก็ยังมีแบบ fan meet fansign อีกหลายที่เลยครับแล้วก็เหมือนคล้ายว่าปลายเดือนธันวาช่วงปีใหม่นะครับก็จะมีงานที่ที่หนึ่ง ต่างประเทศเหมือนกันครับผม
ต้นปีเหรอ
ปลายปี
จริงไหมเนี่ย
จริงปลายปีแล้วก็ต้นปีด้วย
นี่ยังไม่รู้เลย
อ่ะ อ่ะรู้แล้วเรามี
เอาเหรอ มีใช่ไหม
ใช่ประมาณปลายปีเลยแบบช่วงแบบ27 28 29ช่วงนั้นแหละ
จริงไหมเนี่ย
จริง
เฮ้ยดีใจเนี่ย คือตอนแรกผมไม่รู้
อุ้ยเพิ่งรู้เลย
ใช่เพิ่งรู้เนี่ย
โอเค รู้ซะ
คือตอนแรกแบบว่าอยากไปเที่ยวต่างประเทศใช่ต่างประเทศใช่ไหมเนี่ย
ใช่มีต่างประเทศก็คือปลายธันวาแล้วก็มีปลายมกราอีก
ปลายมกรามีปลายธันวากับปลายมกราครับ
ใช่
เดี๋ยวผมขอไปดูก่อนว่าที่ไหน คือผมเนี่ยอยากไปเที่ยวต่างประเทศพอดีที่ไหนก็ได้เลยแต่ว่าเดือนหน้ามีไปเซี่ยงไฮ้แต่ว่าอีกที่หนึ่งปลายปีผมยังไม่รู้
เดี๋ยวค่อยกระซิบหลัง
ไปวันไหนนะ
รอ confirm ก่อนประมาณปลายปลายปลายอ่ะไปปลายเลยประมาณหลัง20หลัง25อ่ะ
โอ้ย งั้นผมก็ไม่ได้อยู่เขาดาวกับแฟนๆสิครับ
อ่า
กันไหน
คือเราอาจจะอยู่ด้วยกันแต่ช่วงแบบเขาดาวน์ปีใหม่เลยก็อันนี้เดี๋ยวคุยกันหลังบ้านหลังบ้าน
รอติดตามดูอีกนะ ใช่
ทำไมคนนี้ไม่รู้คิวว่าตัวเองเป็นคนถือว่าให้เขาเหรอ
ไม่บทถ้าเกิดอะไรที่เป็นสาระเนี่ยผมจะถามเขา แต่ว่าคือผมมาเช็คแล้ว
<laughs>
แต่ว่าผมยังไม่เห็นในตาราง
ใช่คืออันนี้ยังไม่ confirm ในตารางเพราะว่าเหมือนสถานที่มันยังแบบไม่ลงตัวแต่เป็นช่วงแบบหลังวันที่20
ถึงว่าเราไม่รู้
พอเขา confirm ลงตัวแล้วเราค่อยลุกเราค่อยจบ
โอเค โอเค ใช่ใช่ผมหลักการครับ
ใช่
อ่ะต่อเลยนะ
<laughs> ครับผม
เตรียมความพิเศษอะไรไปฝากแฟนๆที่เซี่ยงไฮ้บ้าง
อย่างแรกมี ที่สิ้นปีเหรอ
ที่
เซี่ยงไฮ้
fansign โอเค
อ๋ออย่างแรกมี special clip นะฮะ
ใช่มี
ที่เราเตรียมไปให้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คงเป็นโชว์เอ้ย
ไม่เอออันนี้อืม ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะแต่ว่า หลักๆก็คงมีแค่ เราสองคนที่จะมอบความน่ารักและความสุขให้กับแฟนๆที่
ใช่
ยังไม่ค่อยได้เจอเราที่เซี่ยงไฮ้นะฮะก็อยากให้แฟนๆที่เซี่ยงไฮ้มาหาเราเยอะๆนะครับ
ใช่เพราะนี้จะเป็น fan meet เรียกว่าเป็น fansign ครั้งแรกเลยที่เราจัดหลังจากรักปลายบรรทัดจบไปก็จะจัดที่เซี่ยงไฮ้เป็นที่แรกแล้วก็ที่เหลือก็จะเดี๋ยวทยอยประกาศครับผม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะวันที่ 12 ธันวาคมเป็นงานรับปริญญาของผมเองนะฮะก็สามารถไปร่วมรับปริญญากับผมได้นะที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับ
เออชวนกันตรงนี้เลย
ใช่ผมชวนทุกสื่อเลยครับ
<laughs> ครับผมพี่สื่ออย่าลืมนะ
เผื่อบังเอิญเจอกัน
ถ้าอย่างนั้นนะก่อนที่จะเชิญชวนพี่สื่อความท่านเราก็ต้อง request ของขวัญไหมของขวัญ
โอ้ย อันนี้
อันนี้ ผมเชื่อว่าเขามีอยู่แล้ว
ไม่บอกฮะต้องรอเจอวันที่12
อันนี้ต้องรอติดตามดูดีกว่าก็ถ้าเกิดอยากรู้แบบติดตาม อย่างใกล้ชิดเนี่ยก็วันที่ 12 ธันวาคมนะครับ
เรียกว่าเรารู้แหละว่าเขาเตรียมไปให้แน่ๆแหละใช่ไหม
ก็เตรียมไปให้อยู่แล้วถ้าเกิดไม่เตรียมก็ขอไม่เจอกันสัก1 เดือน
อ๋อโอเคเดี๋ยว12เจอนะฮะบอกเลยว่า ปลายปีทั้งทีก็คือมาอยู่ร่วมกับพวกเราแบบมีจริงๆเดือนหน้าก็คือมีหลายงานที่ได้เจอกันเลยก็อยากให้แบบทุกคนมาเก็บ moment ปลายปีไปด้วยกันแล้วก็แบบเหมือนทิ้งท้ายปีเก่าแบบแล้วก็แบบ เตรียมขึ้นต้นปีใหม่ไปด้วยกันครับผม
ใช่ครับ
แสดงว่าเดี๋ยวงานปลายปีเราที่ ถ้า confirm เรียบร้อยแล้วคือเราจะอยู่แค่นั้นหรือว่าเราลากยาวต่อไปถึงเขาดาวเลยคะ
อันนั้นก็ต้องรอติดตามดูนะว่าสถานการณ์เป็นยังไง
อ่าใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้ว
ปีหน้าล่ะปีหน้าจะเจอเราสองคนยังไงบ้าง
เจอแน่นอนครับปีหน้าเพราะว่าเรามีคุยโปรเจกต์ใหม่ไปแล้วนะฮะแล้วก็ปีหน้าก็ยังจะมี แฟนไซน์หรือว่ามีหลายๆประเทศที่เราได้เจอทุกคนหลายๆคนนะแฟนๆหลายๆประเทศก็อยากให้ทุกคนฝากติดตามด้วยแล้วก็มี Zomvivor ที่ on air ปีหน้าด้วยนะฮะก็ดีมากแน่ๆผมแอบฟัง spoil มาแล้วแล้วก็เห็นรับคำชมจากพี่ออฟมาแล้วว่าโหเฮ้ย มันแบบดีมาก
เราวิ่งรวมกันกี่กิโลคะ Survivor
คือ
เฮ้ยผมเกือบหลุดเมื่อกี้ <laughs> พูดไม่ได้ฮะผมเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
พูดไม่ได้ อยากให้ รอลุ้นกันดีกว่า
แค่ถามว่าวิ่งรวมกันเป็นกี่กิโลเอง
คือ อ่า
เดี๋ยวข้อมูลเขาแฟนๆเอาไปตีไปต่อ
คือเรื่องนี้มัน ใช่พูดมากไม่ได้เรื่องนี้ครับผม
โดนปรับเหรอคะ
ไม่ปรับอยากให้แฟนๆลุ้นดูทีเดียวดีกว่าเพราะมี
ใช่
ลุ้นดูดิ
ต้องลุ้นครับต้องลุ้นเรื่องนี้
น่าได้ดูแน่ๆ
ปีหน้าได้ดูแน่น่อนครับผม
แนๆ ถ้าไม่ได้ดูเดี๋ยวผมไป จิ้มพี่ออฟไป
เดี๋ยว ถ้าไม่ได้ดูนะเดี๋ยวให้ยิมไปซื้อแบบลิขสิทธิ์พี่ออมมาเดี๋ยวให้ทุกคนดูฟรีๆเลย
ใช่
เพราะเขาจะถูกหวย
ใช่
120 ล้านนะ
เออ
ถูก
อ่ะต้องมาละ
ต้องมาแล้ว
งวดต่อไป
อ่า ก็ขอให้งวดนี้แบบทุกคนมีอะไรเข้าฝัน6ตัวนะฮะผมก็หวังเหมือนกัน
รอจากยิม
นี่เราแบบพลาดมากี่งวดละอยากรู้
คือ สองงวด ประมาณสองงวดแต่ว่าเหมือน
คุณยังดีนะพลาด2งวดผมพลาดทุกงวด
โอ้โหไม่แต่ช่วงนี้เหมือนที่บอกที่อื่นไปแล้วว่าคือไม่ได้ถ้าเกิดช่วงไหนที่ผมถ่ายซีรีส์เนี่ยผมจะใช้ sense ต่างๆได้บ่อยก็จะถูกบ่อยแต่ช่วงนี้แบบว่าผมปิด sense หรือว่าแบบไม่ค่อยได้ทำอะไรที่เกี่ยวกับรับความรู้สึกหรือว่าร่างกายเราสามารถเลือกได้อะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ค่อยได้ อะไรไม่ได้ใช้ร่างกายเยอะใช้สมองเป็นส่วนใหญ่
เออเออ เฮ้ยแต่ว่าเมื่อกี้บอกพี่ว่าเราฟิตปึงปักนะแสดงว่าเราใช้ร่างกายนะ
อุ๊บอันนี้ยังอุ๊บอยู่ ยังพูดไม่ได้ฮะ
แสดงว่าเตรียม body สำหรับโปรเจกต์ต่อไป
ก็ อาจจะไม่ใช่เด็กๆเหมือนทุกคนแล้วที่ทุกคนมองแล้ว
จะเป็นพี่ยิมแล้วครับ
เออต่อไปจะเรียกว่าพี่ยิมแล้วนะ
พี่ยิมกล้ามโต
ก็ ไอ้ ไม่ใช่คือขอเป็น
ก็เป็นแบบกิจกรรม
พี่ยิม สุดหล่อก็พอ
แต่ว่าแฟนๆทุกคนก็ยังแบบ
อ่า
สุดเซ็กซี่ก็ได้
เซ็กซี่เซ็กซี่ไหมคะ
ครับ เซ็กซี่ครับผมบอกเลยว่าเซ็กซี่กว่าเดิม ช่วงนี้เขาแน่นมากบอกเลยว่าเขาแบบโอ้โหทั้งต่อยมวยทั้งแบบฟิตเนสหลายอย่างมากฮะ
ห้องน้ำไปทางไหนคะห้องน้ำไปทางไหน
ห้องน้ำไปทางนู้น
อ่ะ มาไปทางนู้น โอเค ไม่เป็นไปนู้น
จับไมค์อยู่ทำไม่ได้
อ่า
วันนี้เสื้อผ้ายังไม่สะดวกโชว์ใช่ไหม
จริงๆก็เห็นรัดรูปอยู่แต่มัน
โอ้ยถ้าถอดมาคือโอ้โหแน่นมากคือเห็นชัดมากนะ
จริงคือ
แต่ผมอยู่คนเดียวพอ
เมื่อวานเขาขึ้นหลังผมแบบชิวๆเลยอะ
เฮ้ย <laughs> โอเคขอขึ้นตอนนี้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ผลประกอบการจากการ ฟิตหุ่นนี้เราแฟนๆจะได้เห็นกันตอนไหนยังไงอะคะ
โปรเจกต์ใหม่ครับ
ครับ
พี่บอกได้ไหม
บอกเลยว่าผมใหม่ทุกอย่างเดี๋ยวรอดูเลย
อ้าวผมก็ใหม่ทุกอย่างเหมือนกัน
ผม ไม่รู้ว่าพูดได้หรือเปล่าไงตอนเนี้ย
โอเค
เมื่อไหร่
<laughs> อ่า
อย่าพูดไม่ได้
ยังพูดไม่ได้ครับผมเพราะว่า นั่นแหละก็ยังพูดไม่ได้ <laughs> ก็ไม่รู้จะบอกยังไงเหมือนกัน
ใช
<laughs> ครั่บผม
อะไรพูดได้บ้าง
ตอนนี้ไม่มีเลยเพราะเดือนหน้าค่อนข้างแน่นปึงปังมาก
พูด แต่อุ้ย
อะไรที่น่าติดปาก
หมายถึงว่าตารางคิว
ใช่เพราะว่าจริงๆเดือนหน้าเราก็มีทั้งงานแบบแฟนมีต fansign แล้วก็มีงานหลังบ้านที่แบบมีการถ่ายอะไรบางอย่างด้วยครับผมแล้วก็มีงานแบบ งานอีเวนต์ต่างๆด้วยครับผมก็สำหรับที่ลูกค้าคนไหนนะครับตอนนี้ก็ยังสามารถเช็คคิวมาได้นะฮะพวกเราพร้อมทำงานมากปลายปีแล้วอยากส่งความสุขให้แฟนๆทุกคนอยากเจอแฟนๆครับผม
แต่ถ้าปลายปีไม่พอเนี่ยในปีหน้าหรือหลายๆเดือนเนี่ยผมยังสามารถส่งความสุขให้แฟนๆได้อีกหลายคนเลยแล้วก็ฝากกราบลูกค้าด้วยนะ
ครับผมค่าตัวเราก็ไม่แพงด้วยฮะก็เช็คคิวเข้ามาได้ครับผม
ก็ขึ้นอยู่ที่พี่ออฟเลยนะครับไม่เกี่ยวกับพวกผมสองคนนะครับ
ให้คุณแบบว่าไม่
ครับผม
อะไรอย่างเงี้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะอย่างเงี้ยงานเยอะขนาดนี้เรามีเวลาแบ่งเวลาพักผ่อนกันยังไงบ้างคะหรือว่ามี plan ไปพักผ่อนอะไรกันยังไงไหม
อ๋ออุ้ยจริงๆเรามีคุยกันบ้างแล้วครับเพราะว่าจริงๆตารางเราก็ยังมีแบบมีเรียกว่ามีแกปว่างบ้างเราก็คุยกันว่าเราอยากทำอะไรบ้างเงี้ยก็ปรึกษาพี่ออฟด้วยเงี้ยครับ
ใช่ก็มีปรึกษากันทางไลน์ส่วนตัวเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ายังรอ confirm และตารางคิวต่างๆช่วงนี้มันค่อนข้างมีอะไรกระทันหันแล้วก็มีอะไรที่ปรับเปลี่ยนเยอะก็ยังไม่สามารถ book อะไรได้แบบชัดเจน
นอกจากงานแสดงแล้ว งานเพลงงานอะไรอย่างนี้ล่ะเราสองคนจะมีไหม
ถ้านอกจากงานแสดงงานเพลง คิดว่าตอนนี้ยังไม่มีผลงานแบบอื่นๆ นอกจากการแสดงครับ ก็จะเป็นโฟกัสในด้านการแสดงก่อน แล้วก็พวก fan meet แล้วก็มี fansign ครับผม
เมื่อกี้นี้โทมัสเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปเรียนเต้นเพิ่มขึ้น เรียนจากศิษย์พี่ใช่ไหมคะ
ไม่ครับ ไม่ใช่จากสองศิษย์เราแน่ๆเพราะว่าสองศิษย์เรามีภารกิจอื่นที่ต้องทำเหมือนที่บอกไปนะฮะเพราะเรายังไม่ได้ว่างเท่าไหร่
ใช่
มีใครที่เด็กกว่าเราบ้างในกองในกลุ่ม
ภารกิจก็คือการ พี่บอดี้
อุ้ยหลายอย่างมาก
มีคนไหน
หลายอย่างมาก
กว่าเราบ้างในกลุ่มฟ้า
หลายอย่างมากฮะ
ซึ่งเราก็ได้ไกด์มาจากพี่ในค่ายไหม
มีฮะ ช่วงก่อนผมถามพี่มาร์ค
โหพี่
กินอะไรผมบอกเขาบอกกินข้าวแล้วตัวฟู
กินข้าวกับอะไรนะลูกเกดโอ้โหแบบแยมสตรอเบอรี่อย่างเงี้ยโอ้โห
ใช่ คือมีช่วงหนึ่งผมออกกำลังกายเยอะใช่ไหมฮะผมลองมันไม่ขึ้นสักทีผมลองกินข้าวอีกวันหนึ่งไปงานตัวผมซุปเปอร์บึ้มเลยอ่ะ
เรียกว่าป๋อ
ตัวผมฟูเลยพี่มาร์คบอกว่าถ้ากินข้าวตัวฟูอีกวันหนึ่งผมตัวใหญ่กว่า Twitter เลย
ไม่หมายถึงว่าเวลาคุณเรียก
อุ้ยใหญ่จริงเพราะยิมเป็นคนที่แบบเหมือนหุ่นเขาแบบเหมาะกับการแบบออกกำลังแบบออกกำลังนิดนิดหน่อยมันก็แบบฟูขึ้นแล้วเงี้ย
ใช่
เกตมาว่าแบบ
ใช่
แล้วพี่มาร์คแนะนำยังไงทริค
เขาจะเรียกด้วย
แต่ trick พี่มาร์คยังมี trick ลับอยู่ที่ยังไม่ค่อยได้บอกเท่าไหร่เขา
ใช่พี่มาร์คบอกว่าเดี๋ยวขอพี่แบบทำการวิจัยอะไรบางอย่างก่อนเพราะว่าเหมือนพี่มาร์คก็ไปเจอโค้ชของพี่มาร์คแบบ ไม่กี่เดือนแล้วก็แบบได้เทคนิคอะไรใหม่ๆมาเงี้ยเดี๋ยวก็อีกสักพักก็น่าจะมาแนะนำกับน้องๆครับผม
แต่พี่มาร์คคือแบบสุดยอดเลยนะ
โอ้พี่มาร์คบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงร่างทองของพี่แบบตั้งแต่มีชีวิตมาคือพี่ไม่เคยแบบหุ่นดีเท่านี้มาก่อนซึ่งจริงทุกคนพี่มาร์คไม่เหลือไขมันเลย
แต่ก็อยู่ที่วินัยของแต่ละคนนะถ้าเกิด
ใช่
ใครมีวินัยจริงๆเนี่ยคือยอมจริงๆ
ใช่ส่วนผมก็ขอแบบครึ่งๆกลางๆก่อนแล้วกันแบบเพราะว่าการกินผมก็ happy ก็คือเป็นการเพิ่มออกกำลังกายมากกว่า
อย่างนี้ฝากถึงแฟนๆแล้วกันให้แบบดูแลสุขภาพ
ใช่อันนี้เรื่องจริงนะฝากแฟนๆดูแลสุขภาพนะเพราะว่าตอนมีช่วงหนึ่งผมไม่สบายใช่ไหมแล้วผมก็รู้สึกว่าผมขอมีชีวิตอยู่แล้วก็แบบเฮ้ย
เรานับเลขข้างๆ
อะไรอ่ะ
ฮะเดี๋ยวนะ
เฮ้ยไม่อยากให้อยู่ใกล้เลยห่วง
เดี๋ยว
โอเคโอเค
ผมกำลังแปลอยู่ตอนเนี้ย ไม่อยากให้อยู่ใกล้เลยห่วง
คืออ่ะกลับไป เมื่อกี้ไม่ใช่ ตอบยังไงนะผมลืมเลย
<laughs> แบบนะสุขภาพสุขภาพ
อ๋อคือมีช่วงหนึ่งผมสุขภาพไม่ค่อยดีแล้วผมไม่สบายบ่อยแล้วก็ผมรู้สึกว่าตอนนั้นผมแบบว่า หลักๆแล้วแบบ มันต้องอยู่ที่สุขภาพมาอย่างแรกเลยเพราะว่าถ้าเกิด
ใครๆในดูมันดี
สุขภาพไม่ดีเหมือนแบบถ้าเกิดเราใกล้จะตายแล้วอะไรเงี้ย คือเราจะห่วงสุขภาพมากในตอนนั้นแต่ในตอนนี้ยังมีชีวิตอยู่ก็อยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพเยอะๆเพราะเดี๋ยวถึงเวลาจริงๆอ่ะเดี๋ยวทุกคนจะแบบว่าเสียใจทีหลังตอนนี้สามารถรักษาตัวเองแล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองได้ดีครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในการมีชีวิตอยู่ครับ อ้าว เรื่องจริงนะฮะ
อ่ะ ก็คือ เริ่มต้นด้วยการดูแลสุขภาพครับทุกคนก็จริงๆมันง่ายมากคือ สามารถเริ่มต้นจากการพักผ่อนให้เพียงพอทานอาหารที่มีประโยชน์อย่างเงี้ยแบบอาหารอาจจะเริ่มจากแบบ ทานอาหารที่แบบไม่มีประโยชน์ให้แบบน้อยลงหันมาแบบ ก็คือเรียกว่าแบบค่อยๆไต่ไปทีละขั้นทีละขั้นใช่เพราะว่าช่วงแรกผมก็หักดิบไม่ได้เหมือนกันก็คือมีโอกาสที่แบบอยากดูแลสุขภาพแล้วเหมือนเราหักดิบมากเกินไปเงี้ยมันก็แบบทำให้แบบเราท้อได้ง่ายแต่ถ้าเราแบบค่อยๆแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปมันก็จะแบบทำให้แบบมั่นคงในระยะยาวมากกว่าครับผม
โอเคเนาะอ่ะถ้าอย่างนั้น ฝากแฟนๆเนาะว่าเราสองคนปีหน้าก็ยังได้เจอเราสองคน
ครับผมปีหน้าพวกเราก็ยังมีผลงานให้ทุกคนได้รับชมกันอยู่นะครับแล้วก็อยากฝากผลงานเก่าๆนะครับรักใต้บรรทัดนะครับก็สามารถรับชมแบบ uncut version นะครับใน iQIYI นะครับแล้วก็ยังมีแบบมี fan meet fansign ในหลายๆประเทศด้วยครับก็อยากฝากแฟนๆทุกคนทั้งแฟนชาวไทยแล้วก็ inter fan ด้วยนะครับ
ครับฝากแฟนๆทุกคนด้วยนะครับรักนะครับ
รักนะครับ
สายตาเขาตอนนี้เขาจะมีให้
บอกแฟนๆ
บอกไปแล้วรักนะครับ
ตอบพร้อมกันเลย แล้ว